พี่น้องจ๋ากราบสวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าที่คอยเป็นกำลังใจให้ทัดดาวมื้อนี้ทัดดาวก็มีเรื่องเด้อจ้าพี่น้องสิมาเว้าวีรกรรมตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อว่างมื้ออัน เวลาว่างมื้อดีเนาะพี่น้องจ๋าอากาศก็ดีๆเนาะทัดดาวก็เลยอั่นสิมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้าพี่น้องจ๋าการสิเริ่มเข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้าพี่น้องตั้งแต่ตอนอันที่ว่าทัดดาวอั่นไปเฮ็ดงานเนาะจ้าพี่น้องจ๋าอยู่พู้นล่ะทั้งอันภาคใต้พู้นล่ะอยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องจ๋าก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาตินี่แหละจ้าพี่น้องตอนนั้นก็ประมาณตีสองแล้วพี่น้องเป็นอันเป็นร้านเลิกแล้วเนาะพี่น้องก็ทัดดาวก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังก็กำลังสิกลับบ้านก็ย่างอยู่ในซอยวอล์กกิ้งล่ะจ้ะพี่น้องจ๋ากัน พอออกมาจากซอยวอล์กกิ้ง ออกมาจากซอยที่เจ้าของเฮ็ดงานส่วนเส้นถนนสายวอล์กกิ้งนะจ๊ะ อันก็ย่างย่างมาเรื่อยๆแล้วกำลังสิกลับบ้านบัดทีนี้ก็เลยไปเจออั่นเจอลูกค้าต่างชาติผู้หนึ่งเนาะก็เลยคุยกันคุยกันแล้วบัดทีนี้ตำรวจอั่น ตำรวจก็เลยย่างเข้ามาแล้วก็มาจับมือทัดดาวเนาะพี่น้องก็มาจับมือทัดดาวก็เลยว่าอัน ก็เว้าภาษาไทยแหละแต่ว่าอันที่เว้าอยู่นี่ก็สิมาเว้าเป็นอันภาษาบ้านเฮานี่ล่ะทัดดาวก็เลยว่าโอ๊ยมาจับอันเฮ็ดอีหยังนี่จ้าฉันเฮ็ดหยังผิดฉันกำลังสิกลับบ้าน อันตำรวจนั่นก็บ่ได้บ่ได้จั่งใดก็ต้องถูกจับเพิ่นก็เว้าเป็นภาษาใต้บ้านเพิ่นล่ะเฮาก็เว้าเฮาก็เว้าไทยนี่แหละพี่น้องจ๋า เพิ่นก็ว่าบ่ได้บ่ได้อั่นมาย่างอีหยังจั่งซี้ก็เลยบอกว่าอั่นโอ๊ยหัวแต่อั่นเลิกงานเลิกหยังกำลังสิกลับบ้านอีหยังจั่งซี้เพิ่นก็บ่เชื่อเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นน่ะ ป๋าป๋าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกบัตรให้แล้วอั่นทัดดาวก็ยังอั่นเป็นเด็กใหม่อยู่นะยังบ่ได้อยู่ในสังกัดเพิ่นปานใดยังบ่ค่อยรู้จักชื่อเพิ่นน่ะนะพอสิได้เอาชื่ออั่นเพิ่นมาอวดอ้างอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะบัดทีนี้เพิ่นก็เลยจับแขนทัดดาวนี่ไปไปขึ้นรถว่าซั่นก็ใครอยู่พี่น้องจับเฮากันขึ้นรถแล้วอั่น เพิ่นให้นั่งอยู่ในแคบหน้าเพิ่นบ่ได้ให้นั่งอยู่ข้างหลังเพราะที่สิได้เอากลวยแดงมาคลุมหัวไว้เนาะอัน <laughs> ห่าลางคนก็ได้นั่งอยู่ข้างหลังเด้ต้องหาแนวคลุมอยากอายคนก็ซ้ำว่าประจานกันนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าฝรั่งก็ตื่นตกใจก็ปล่อยมือทัดดาวก็หนีไปเลย ถ้าเกิดอันถ้าเกิดเขาการันตีว่าเฮานี่ เป็นแฟนเขาหรือว่าเป็นอันคนที่ว่าอั่นเขาดูแลเทคแคร์นี่ตำรวจก็สิบ่มีสิทธิ์เฮ็ดหยังเฮาได้เนาะนั่นล่ะวินาทีนั้นทัดดาวก็ทั้งเมาอั่นเมาโซแลมหรือว่าเมาอั่น ตามภาษากะเทยภาษางานบาร์เขาสิเอิ้นว่าแมว เอิ้นว่าเมาแมวจั่งซี้นะทัดดาวก็กินเบิดมื้อละเก้าเม็ดมื้อละสิบเม็ดเนาะเพื่อที่มันสิได้เมาแล้วก็สามารถเฮ็ดงานเฮ็ดหยังได้จั่งซี้นะเอิ้นซื่อๆว่าง่ายๆก็คือว่ายาหน้าด้านนั่นล่ะจ้ะยาบ่รู้จักอาย นั่นล่ะก็เลยจับขึ้นไปแคบแล้วก็เลยเอาไปอั่นท่อนเอากะเทยนี่ไปท่อนกันไว้อยู่อั่น อยู่ริมหาดมันสิมีป้อมตำรวจมันก็สูงเติบเด้พี่น้องตอนนั้นทัดดาวก็ใส่รองเท้าส้นสูงประมาณแปดนิ้วนี่ล่ะ อันหม้องป้อมมันป้อมตำรวจน่ะมันก็อยู่อั่นข้างเทิงเทิงสูงเนาะป้อมตำรวจก็สิอยู่จั่งซี้แล้วอันชายหาดก็สิอยู่ระดับจั่งซี้นะมันสิมีกำแพงขึ้นจั่งซี้ อาจสินึกนึกภาพตามเอาเด้อพี่น้องมันก็สูงเติบเนี่ยอยู่ประมาณสอง สองคนยืนต่อกันพุ่นละความสูงก็บ่รู้ว่าจักเมตรดอกนั่นล่ะพี่น้องด้วยความเมาความหยังเนาะบัดนี้กะเทยจักว่ากะเทยเฒ่าจักว่าชะนีจักว่ากะเทยสาวกะเทยเด็กก็เลยตกลงกันว่าอั่น กะเทยเฒ่าก็เลยตกลงว่าอั่นกะเทยเฒ่าก็บ่มีเงินเนาะช่วงนั้นเฮาก็มีเงินเฮาก็อั่น รู้แล้วว่าเพิ่นอั่นจับน่ะเพิ่นนั่น ต้องการสิเอาไปโรงพักแล้วก็ไปปรับหรือว่าไปอิหยังจั่งซี้นะทัดดาวก็ คิด สมัยตอนนั้นน่ะคือว่าตำรวจนี่เป็นตาย้านกว่าโจรเด้พี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ระบุเนาะว่าอยู่สถานที่ใดบอกแค่เพียงว่าภาคใต้ของประเทศไทยนั่นล่ะพี่น้องทัดดาวก็เลยฟ้าวถอดทอง อยู่คอนี่บาทหนึ่งถอดออกแล้วก็แหวนอีกห้าสิบตังค์แล้วกันบัตรประชาชนบัตรประชาชนนี่ทัดดาวก็ถอดออก เก็บออกจากกระเป๋าอันสิ่งที่มีค่าทั้งเบิดน่ะยัดใส่ส่งในเลยจ้ะพี่น้องจ้าเอาออกมายัดใส่ส่งในเจ้าของไว้ทั้งเบิดเลยของที่มีค่าเนาะพี่น้องฟ้าวยัดใส่ไว้ตอนตำรวจเผลอแล้วก็เลยตกลงกระเทยเฒ่าเลยตกลงกันว่าอันผู้ใดอันสามารถหนีได้ก็หนีแต่ว่า เพิ่นก็สิใส่แทนน้ำแทนตัวเพิ่นว่าคุณแม่คุณแม่อันคุณเพิ่นก็เว้าภาษาไทยแหละแต่ว่าทัดดาวถนัดเว้าลาว คุณแม่ขอเงินแหน่ผู้ละจักยี่สิบบาทผู้ละเท่าใดก็แล้วแต่สิให้เนาะเพื่อที่เพิ่นบ่มีแฮงหนีน่ะพี่น้องเพิ่นนั่นบ่สามารถที่สิกระโดดกำแพงได้นะ เพิ่นก็สิเอาไปอั่นเสียค่าปรับอยู่โรงพักแล้วแต่ตำรวจสิฮ้องเอาเนาะพี่น้องนั่นล่ะทัดดาวก็เลยเอาเงินให้เพิ่นยี่สิบบาทแล้วบัดทีนี้ พอตำรวจเผลอเข้าไปในป้อมแล้วซุมหนึ่งก็ไปหาจับอั่นซุมวอกกับลาวนะแต่ว่าทัดดาวบ่ได้วอกดอกทัดดาวเฮ็ดงานในบาร์ แล้วบัดทีนี้พอเผลอแล้วทัดดาวก็เลยใส่ส้นสูงนะพี่น้องความหนีนะจังใดกูก็บ่ยอมที่สิถูกตำรวจจับบ่ จังใดกูก็สิบ่มีประวัติอยู่ในโรงพักทัดดาวก็เลยกระโดดกำแพงลงมาพี่น้องคิดเบิ่งเอากำแพงก็สูงๆบัดทีนี้ ส่วนสูงอันจักใส่อันซ้ายจึบลงบัดนึงบัดฟ้าวแล่นหนีบัดนี้ซุมนึงก็แล่นแตกไปพุ่นละทางบัดทีนี้บอกว่าห้ามแล่นตามกันผู้ใดหนีไปทางใดก็หนีได้หันตรงไปต่อหน้ามันก็เป็นทะเลแม่นบ่ล่ะพี่น้องมันก็แล่นได้แค่ซ้ายขวาอย่างเดียวทัดดาวก็เลยอั่นฟ้าวแล่นบ่คิดชีวิตหยังเลยพี่น้องจ๋าฟ้าวแล่นบัดนี้ อยู่ขาทัดดาวนี่ก็สิใส่เป็นกำไลขาที่มันมีเสียงเด้ที่ว่าฝรั่งเขามักใส่น่ะเป็นอันกระดิ่งน่ะกิ้ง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 ทัดดาวก็ถอดออกบัดนี้กำแล่นบัดนี้ไปลี้อยู่อั่น ไปลี้อยู่อั่นซอกเก้าอี้พี่น้องลี้อยู่ซอกเก้าอี้แล้วก็มองเบิ่งเนาะจนว่า จนว่าหกโมงเช้าบ่มีจากตีตีสามจนถึงหกโมงเช้าก็บ่มีตำรวจมาทัดดาวก็นั่งอยู่หม้องนั้นล่ะก็นั่งฟังเสียงคลื่นทะเลนั่งเบิ่งอั่นทะเลอยู่หาดน่ะพี่น้องจนว่าหกโมงเช้าทัดดาวก็เลยอั่นมาพ้อกันกับวัยรุ่นจำบ่ได้ว่าประเทศใดแต่ว่าหล่อเป็นคนนั่น ประเทศอิหยังน้ออยู่แถบ แถวฝรั่งนี่แหละพี่น้องแต่ว่าจำบ่ได้ว่าประเทศใดเนาะนั่นล่ะก็เลยเขามาเรียนออกกำลังกายทัดดาวก็เลยอั่นชวนเขาคุยก็คุยนั่นคุยนี่ตามภาษากะเทยแหละพี่น้องก็เลยอั่น ได้เสียกันอยู่ในทะเลแหละจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็เล่นให้เขาพาไปซื้อเสื้อซื้อผ้าเปลี่ยนชุดที่ว่าถูกตำรวจจับอั่นถูกตำรวจยกขึ้นรถนะแต่ว่า ความมันไวของกะเทยเนาะเฮ็ดงานแบบจั่งซั้นมันต้องแบบว่า ผ่านอุปสรรคอิหยังต่างๆนั่นล่ะทัดดาวก็เลยอั่นให้เขาพาไปซื้อเสื้อซื้อชุดเปลี่ยนแล้วชุดที่ว่าหนีตำรวจอั่นคืนคืนนั่นน่ะก็เอาทิ้งถังขยะแล้วก็ไปอั่นโรงแรมนำเขาก็ไป อันนั้นไปอั่นคุยกันไปอิหยังจั่งซี้เป็นหมู่กันนี่ล่ะพี่น้องจักคืนสองคืนนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วทัดดาวก็ยังสิกลับห้องนั่นล่ะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ว่า ตั้งแต่เข้าสู่วงการนี่บ่เคยถูกตำรวจจับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ถือกันกับตำรวจเลยพี่น้องซังเนาะตำรวจดีก็หลายตำรวจชั่วก็หลายเนาะพี่น้องจ๋าก็บ่ได้พาดพิงว่าเป็นสน.ใดเนาะพี่น้องจ๋านั่นล่ะก็เป็นอั่นจังหวัดเมืองท่องเที่ยวทั้งภาคใต้พู้นล่ะจ้ะพี่น้องนี่ก็คือประสบการณ์ของทัดดาวในการอั่นหนีตำรวจจ้ะพี่น้องในการเอาตัวรอดแต่ทัดดาวบ่แนะนำเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสูงแต่ว่าตกลงมามันก็สิบ่เจ็บดอกเพราะว่าอยู่ข้างล่างมันเป็นทรายเนาะแต่ว่ามันก็สูงเติบอยู่นั่นล่ะถ้าเกิดอั่นพลาดมาก็อาจสิขาหักหรือหยังได้เนาะพี่น้องจ๋านั่นล่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์ของทัดดาวเด้อพี่น้องครั้งหนึ่งในชีวิตที่ว่าหนีตำรวจจั่งใดกูก็บ่ยอมให้มึงจับนี่แหละจ้าพี่น้องจ๋าเป็น ประสบการณ์ของทัดดาวเนาะเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เด้อเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวทัดดาวสิมีคลิปดีๆคลิปเด็ดๆประสบการณ์เกี่ยวกับชีวิตของทัดดาวตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่มาเว้าอีกหลายอีกเยอะแยะสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อที่สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆแล้วก็คลิปอัน มีผลงานที่แบบว่า สร้างสรรค์ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามต่อไปจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ากล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย see you next video.